ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับอ่ะเดินทางมาถึงผมแล้วนะครับนี่คือพระผงพหูรมานรุ่นแรกหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยวัดศรีวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับนี่คือพระเกจิอาจารย์เหนือโลก เทวดาเดินดินนะที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะนาทีนี้ต้องบอกว่าใครไม่รู้จักหลวงปู่มหาตุ่มนี่ไม่ใช่แล้วนะครับความดังนี่คือถ้านอกจากหลวงปู่ศิลาเนี่ยในสายภาคอีสานนี่ต้องเบอร์สองเนี่ย ต้องหลวงปู่มหาตุ่มนะครับนาทีนี้นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับที่ระลึกกฐินทอดกฐินนะปีสองห้าหกแปดก็คือปีนี้นะครับแล้วก็นำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมดนะไปก่อสร้างศาลาการประเรียนศาลากลางน้ำนะครับ ที่วัดศรีวิชัย นะครับสร้างน้อย สี่พันเก้าร้อย องค์นะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่านะฮะพิเศษมากเพราะว่า ใช้ทองคำแท้จากออโรรามูลค่ากว่าสิบบาทนะครับ มูลค่าเนี่ย ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับนำมาปั๊มเป็นหน้ากากทองคำตะกรุดทองคำนะให้ทุกท่านได้ลุ้นกันนะการันตีฝังตะกรุดทองคำ หกองค์ นะฝังหน้าอกทองคำหกองค์นะการันตีฝังมังกรทองคำหนึ่งองค์แล้วก็กำไรทองคำคู่ห้าองค์นอกนั้นก็จะเป็นตะกรุด สาม เค สาม เค นี่ไม่ใช่แบบว่าเอาทองทิพย์มาทำนะ คือ สาม เค นี่เป็น สาม เค แท้เลยนะก็คือฝังเงินทองทองซึ่งเป็นทองคำแล้วก็นาคแปดองค์แล้วก็ตะกรุด สอง เค อีกสององค์ก็คือ สอง เค แท้ก็คือเงินแท้แล้วก็ทองคำแท้นะครับก็กลายเป็น สอง เค สองกษัตริย์แล้วก็ติดหน้ากาก สาม เค หนึ่งองค์ติดหน้ากาก สอง เค แท้อีกหนึ่งองค์นะฮะแล้วก็มีรายการเซอร์ไพรส์พิเศษมากมายตอนนี้รายการลุ้นเนื้อเหลืออยู่สิบสี่ลุ้นเดี๋ยวขออนุญาตแกะสี่ลุ้นแล้วเหลือสิบลุ้นให้ทุกท่านได้ลุ้นกันนะครับอ่ะโอเคนะครับลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทสามลุ้นเจ็ดร้อยบาทห้าลุ้น หนึ่งพัน บาทท่านไหนจะรับเหลือให้สิบลุ้นสุดท้ายเดี๋ยวผมแกะ แกะสี่แล้วกันนะครับแกะสี่ลุ้นนะครับ เหลือสิบลุ้นให้ทุกท่านลุ้นกันนะครับเผื่อบางท่านอยากจะลุ้นอันนี้คือรายการแจกทาน แจกทานนะครับ มา แจกทานเป็นเนื้อผงใบลาน คือต้องเรียนว่าหลวงปู่มหาตุ่มเนี่ยคือไม่ใช่ได้ง่ายๆนะต้องต้องเรียนให้ทราบว่าวัตถุมงคลของท่านแต่ละรุ่นเนี่ย แล้วไม่ได้ออกบ่อยๆนะ คือออกเป็นวาระของหลวงปู่มหาตุ่มเนี่ยที่มีราคามีมูลค่าค่อนข้างเยอะเพราะว่าออกเป็นวาระอันนี้คือวาระกฐินนะครับวาระกฐินนะฮะ เนี่ยนะเห็นไหมอุ้ยงามครับ นี่นะฮะ เป็นสมเด็จทรงองค์พญาพหุรมานนะครับด้านหลังก็เป็นองค์พหุรมานเห็นไหม สวยมากที่ระลึกกฐินหกแปดนะครับอ่าอันนี้เลขอะไรเอ่ย ตอกแจกเลขเก้าสี่ห้านะองค์นี้เก้าสี่ห้านะนี่นี่นะ เก้าสี่ห้าท่านไหนจะรับเอาสองร้อยบาทนะจ๊ะ อ่ะเอาสองร้อยบาทจ้านะครับองค์นี้อ่ะ ไปไวนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะฮะเดี๋ยวจะ ไม่ได้ส่งทันทุกท่านนะครับอ่ะดูองค์ต่อไปนะครับ นี่องค์ที่สองนะครับอ่ามาดูองค์ที่สองสำหรับรายการแจกทานนะครับ รายการแจกทานองค์นี้เลข สี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะสี่ศูนย์หนึ่งนะฮะตอกแจกนี่เห็นไหม สี่ศูนย์หนึ่งชัดเจนนะครับสี่ศูนย์หนึ่งนะอ่านี่ สี่ศูนย์หนึ่งไม่รู้ว่ากล้องผมชัดหรือเปล่านะครับอ่านะครับ สี่ศูนย์หนึ่งนะครับนี่นะครับ ด้านหลังมีจีวรหลวงปู่อุ้ยองค์นี้องค์นี้เด็ดนะครับเด็ดมากเลยดูดิ เด็ดมากครับข้างหลังมีจีวรหลวงปู่มหาตุ่มนะเนี่ย องค์นี้เด็ดองค์นี้เด็ดนะครับ โอ้โหองค์นี้แจ่มเลย องค์นี้ แจ่มเลยครับองค์เนี้ยแจ่มเลยนะครับโอ้โห ใครไวก็รับไปแล้วครับมีจีวรหลวงปู่มาด้วยครับของดีนะเนี่ย นี่นะครับ เอาสองร้อยเหมือนกันจ้า สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับเอาแบ่งไปนะครับ แบ่งของดีทุกท่านไปใช้งานนะครับ เนี่ยเป็นพระที่น่าใช้มากเลยนะครับน่าขึ้นคอมากอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะลังลุ้นให้ดู คือต้องเรียนว่าหลวงปู่มหาตุ่มเนี่ย คือไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆนะต้องเรียนก่อนนะครับ เพราะว่า คือท่านดังพอสมควรนะ ถ้าในเขตอีสานเนี่ยร้อยเอ็ดบ้านผมเนี่ยมหาสารคามกาฬสินธุ์ขอนแก่นแถวนี้รู้จักหมดนะครับ คือดังในพื้นที่มานานแล้ว นะดังในพื้นที่มานานหลวงปู่มหาตุ่มนี่คือ คือ คนที่อ่ามารู้จักท่านทางทางโซเชียลเนี่ยก็จะเพิ่งรู้จักนะเรื่องประวัติเรื่องราวต่างๆแต่อย่างผมเนี่ยคนในพื้นที่เนี่ยผมรู้จักมานานแล้วหลวงปู่มหาตุ่มนี่ดังมานานแล้วนะครับ ดังมานานแล้วนะครับ อยู่อำเภอวาปีปทุมเนี่ยใกล้ๆบ้านผมเนี่ยนะฮะ นี่นะครับใบรายการลุ้นก็ นี่เลยนะครับ หนึ่งร้อยรายการนะครับนี่นะครับ หนึ่งร้อยรายการแล้วก็มีแถมยกลังด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สมนาคุณยกลังนะครับ เดี๋ยวดูรายการสมนาคุณยกลังนิดนึง มีไหมเอ่ยนะครับอ่ามีเหมือนกันนะนี่ เราดูสมนาคุณยกลังนะครับ จะเป็นรายการไหนนะครับ สมนาคุณยกลังนะครับ เขาบอกมีทั้งหมดสามองค์นะ อ่านี่สาม สมนาคุณอ่ะมีสี่นะมีสี่นะครับอันนี้นี่ ก็คืออันนี้ต่อเก้าเก้าคือ ก็คือพิเศษมานะ พิเศษมาพิเศษมา คือรายการรุ่นพิเศษอันนี้คือแถมจริงจังก็คืออันนี้ นี่เห็นไหมสามนะครับอ่ะเดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนแล้วกัน พิเศษอ่าผมจับดูแล้ว เป็นโลหะแน่นอนหนักอึ้งเลย นี่โอ้โห เป็นไง เป็นไงฮะอือหือนี่ ตะกั่วน้ำนมมาเลย นะสวยมาก นี่ เป็นเนื้อตะกั่วมาเลยครับอุ้ย ไม่รู้จะให้คำไหนฮะ เลขเก้าเก้าครับทุกท่านครับเอาอีกที ทุกท่านนะ ผมเก็บไว้เองได้ไหมเนี่ย <laughs> เลขเก้าสิบเก้าครับ ใครได้ไปนี่สุดเลยนะ ท่านเชื่อไหม ถ้าผมไปลงประมูลในกลุ่มหลวงปู่มหาตุ่มนี่องค์นี้ต้องมี สองพัน นะ ต้องมี สองพัน นะ แต่วันนี้เอาพิเศษนะสำหรับ เอฟ ซี นะช่องตูมตามรีวิวพระอย่าไปบอกใครนะเห็นแล้วเงียบเลยนะ อย่าไปบอกใครนะราคานี้นะเอาที่ฟังนะเอาที่เอาห้าร้อยบาทเอาปิดมา เลขเก้าสิบเก้าแถมยกลัง นะเนื้อตะกั่วเอาห้าร้อยบาทอ่ะปิดมา อ่ะ นี่เห็นไหมชัดไหมตอกคดศาลาร้อยปีด้วยคดศาลาเก้าสิบปี นะครับโอ้โห ทุกท่านนะ โอ้โหมือสั่นเลยมือสั่นเลยนะครับดูดูดิ เลขเก้าเก้าอุ้ยชัดเจนไหมฮะแจ่มแจ้งแดงแจ๋ นี่ผมนี่มือสั่นเลยเห็นไหมเนี่ย เอาห้าร้อยบาทเอาให้ไวครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาเองนะจ๊ะ โอ้ไปไม่เป็นเลยเนี่ยเจอเลขเก้าเก้า แล้วเปิดห้าร้อยซะด้วย หวานเจี๊ยบเลยท่าน ท่านไหนดูอยู่เนี่ยบางท่านบอกโอ้หวานเจี๊ยบเลยน้องนะบางคนบอกงี้เลยนะ เจอราคานี้โอ้โห จะไปบอกใครเชียว อ่ะขออนุญาต ปึ๊บนะครับอ่ะปิดกล่องไว้นะครับทีนี้มาดูรายการที่หนึ่งอ่าสำหรับสมนาคุณยกลังรายการที่หนึ่ง เปิดขึ้นมาวู้ย เนื้อพหุรมานมงคลหนึ่งร้อยแปดหน้ากากทองเต็มแผ่น อกเพชรจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองหกดอกคำว่าหน้ากากทองเนี่ยนะมันไม่ใช่ทองคำนะถ้าทองคำเขาเขียนทองคำแสดงว่าอาจจะเป็นทองที่เป็นชุบทองอะไรพวกนี้นะครับเขาถึงบอกว่าหน้ากากทอง นะฮะ นิ่งนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ยเขาจะการันตีไว้ในลัง เป็นรายการต่อโค้ดเซอร์ไพรส์เลขสามหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้คือปิดทองหน้าหลังนะครับเห็นนะ อุ้ยงามขนาด ปิดทองหน้าหลังเลย เห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับ ปิดทองหน้าหลังเลยนะ แจ่มมากเลยองค์นี้ เลขสามหนึ่งนะฮะสามหนึ่งด้วยนะครับ เลขวันเกิดผมนะเนี่ย สามหนึ่งนะ วันเกิดผมเลยเนี่ย เลขสวยเลขดี นะสวยมากนะครับองค์นี้ อ่ะท่านไหนรับ เอาราคาพิเศษนะ ราคาพิเศษนะคือรายการลุ้นเนี่ยเราเปิดไว้สามร้อยห้าสิบบาทนะรายการลุ้นนี่เปิดสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ จริงๆองค์นี้เนี่ยผมเปิดราคา ไอ้ไม่ใช่ขอไปไอ้ตะกั่วเนี่ยที่เปิดห้าร้อยนี่คือคือผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยต้องต้องมีร้องว้าวเพราะอะไรเพราะรายการลุ้นเราก็เปิดสามร้อยห้าสิบแล้วถูกไหมฮะและตะกั่วแถมยกลังเนี่ยมาเปิดห้าร้อยนี่ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยโอ้โหแล้วเลขเก้าเก้าด้วยนะใครไวก็รับไปนะแบ่งให้ทุกท่านไปองค์นี้ พิเศษนะ องค์นี้นะฟังนะเอาเอาสี่ร้อยบาทพอ เลขสามหนึ่งหน้ากากทองเต็มแผ่นแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทพออ่ะ เห็นนะเห็นนะ ดูดิ ดูดิสวยไหมฮะโอ้โห งามมากนะครับอ่ะโอเค นะครับขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีนะครับ นี่ รายการที่สองครับ รายการที่สองนะจ๊ะ นี่นะครับ สมนาคุณยกลังพหุรมานมงคลหนึ่งร้อยแปดองค์ดำฝังตะกรุดทองหกดอกบิวิองค์นี้งามขนาด ดูสิ ดูสิทุกท่าน อุ้ย องค์ดำด้วย สุดยอด เซอร์ไพรส์ครับต่อโค้ดเซอร์ไพรส์เลขสองเก้าเห็นนะ เซอร์ไพรส์เลขสองเก้าครับอ่า อ่ะเอาสี่ร้อยบาทนะตะกรุดทองอ้อมขนาดนี้ เอาสี่ร้อยบาทไปนะครับเพราะรายการรู้เราก็เปิดสามร้อยห้าสิบแล้วนะ อันเนี้ยสมนาคุณยกหลังเอาสี่ร้อยบาทจ้าต่อไปรายการที่สาม รายการลุ้นก็เหลือ อ่าเหลือสิบนะเพราะผมจะแกะสี่นะครับผมจะแกะสี่นะ เดี๋ยวแกะรายการลุ้นให้ดูสี่องค์นะฮะ เนื้อมนพยักหน้ากากทองแดงเถื่อนเต็มใบ หน้ากากทองแดงเถื่อนอันนี้ก็งามนะครับเป็นเป็นเนื้อเป็นก้นครกอะเห็นนะ ได้หลายสีเห็นไหมสวยนะหน้ากากเป็นทองแดงเถื่อนนะครับนี่เห็นนะ นี่ หน้ากากเป็นทองแดงเถื่อนนะครับเห็นไหม นี่ นะครับ สวยมากเลขอะไรแป๊บนึงนะ องค์นี้เลขสามสิบเก้าเห็นไหมนี่ สามเก้าสามเก้านะเซอร์ไพรส์เลขสามเก้า นี่ สวยมากนะ องค์นี้ ให้เท่ารายการลุ้นไปเลย ให้เท่ารายการลุ้นไปเลยนะหน้ากากทองแดงเถื่อนเต็มใบ เอาสามร้อยห้าสิบบาทพอองค์นี้อ่ะปิดมา เอาสามร้อยห้าสิบบาทพออ่ะแบ่งให้ นะครับ อุ้ยผมเสียดายนั่นอะตะกัวนะ <laughs> พูดไปได้ไงห้าร้อย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะบอกไปแล้วท่านก็ติดต่อมาให้ไวก็แล้วกันนะครับส่วนเรารายการลุ้นเนื้อนะครับอ่ะขออนุญาตพระก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแกะให้ดู กล่องค่อนข้างใหญ่แล้วโต๊ะผมก็เล็กด้วยไง ประเด็นก็คือโต๊ะเล็กด้วยแล้วกล่องเขาใหญ่ด้วย นะครับอ่านะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า จัดโต๊ะใหม่ครับ เอาให้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ หนึ่งร้อยลุ้นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้นะครับตอนนี้เหลืออยู่สิบลุ้นนะเพราะว่าตอนแรกผมแจ้งไว้ว่าเหลือสิบสี่ถูกไหมฮะ เหลือสิบสี่นะผมจะแกะ สี่ลุ้นนะก็จะเหลือให้ทุกท่านได้ลุ้นกันสิบลุ้น เผื่อบางท่านอยากจะลุ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวพระก่อนแล้วกัน พระก่อนแล้วค่อยแกะนะครับ พระซะก่อนแล้วค่อยแกะ นะ โอเค พระนิดหน่อยพอนะครับ พอหอมปากหอมคอ อ่ะสี่ลุ้นมาดูกัน สี่ลุ้นมาดูกันนะครับสี่ลุ้นนะ อ่ะโอเคครับสี่องค์ องค์ที่หนึ่งครับ องค์แรกครับเดี๋ยวเป็นตัวอย่างให้ท่านดูประกอบการตัดสินใจนะ โอ้โห องค์แรกอะไรครับนี่องค์แรกแหกมัน รายการที่แปด Masterpiece ครับ ป้ายทองคู่อกหน้าอกทองคำครับโอ้ย เอาแล้ว หน้าอกทองคำองค์แรกออกแล้วเห็นหรือเปล่านี่ทุกท่านเห็นใบรายการไหม หน้าอกทองคำนะครับทองคำเทนะ บาทละเท่าไหร่ปัจจุบันหกหมื่นหกหมื่นเท่าไหร่นะหกหมื่นสี่พันใช่ไหม บาทละหกหมื่นกว่าบาทนะครับปัจจุบันนะ นะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังก็ตะกรุดทองแต่ไม่ใช่ทองคำด้านหลัง ตะกรุดด้านหน้าก็เป็นตะกรุดทองหกดอกด้านหลังก็ตะกรุดทองอีกสามดอกด้านหลังก็ฝังนาคปกด้วย แต่สำคัญที่ตรงนี้ฮะหน้าอกทองคำครับทุกท่านโอ้โห ดูฮะโอ้โห จะว่ายังไงดีเนี่ย หน้าอกทองคำนะ นี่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 เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมองเห็นไหม นี่คือทองคำนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยหน้าอกองค์พระเนี่ยนะครับ คือทองคำนะ อู้ฝังนาคปลกด้วยฮะสุดจัดองค์นี้ ต่อโค้ดเซอร์ไพรส์เลขสี่สิบสี่ครับโอ้โห เลขสี่สิบสี่ด้วยทุกท่านดูสิ โอ้โหสุดไม่สุดเลขตองด้วย ฝังหน้าอกทองคำด้วยฮะอ่ะองค์นี้เอาห้าร้อยบาทอ่ะปิดมา องค์แรกแหกหมานเปิดขึ้นมาก็จ๊ะเอ๋เลยนะฮะ เอาห้าร้อยบาทสำหรับ หน้าอกทองคำอ่าปิดมานะครับ ขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีนะครับ อุ้ยเสียดายเด้นะครับ อ่ะนะครับ ผ่านไปนะครับองค์ที่สองหยิบขึ้นมาให้ดูกันเลย จะจะนะครับดูเปิดขึ้นมา ให้ทุกท่านสะออนนะครับ อุ้ยเบิ่งนะ รายการที่ห้าสิบหกองค์นี้ช่างห่างไกลทองคำเหลือเกิน นะครับ องค์น้ำเงินอกเม็ดทองอกเม็ดทองเหล็กไหลนะครับ ฝังตะกรุดทองสี่ดอกแผ่นทองนะครับ นี่นะครับอันนี้ไม่ใช่ทองคำนะ เป็นทองทองเหล็กไหลว่างั้น นี่ สวย องค์น้ำเงินนี้ก็สวยนะสวย นี่นะครับ ตอกโค้ดโคตรเทพเลขสามสิบนะฮะ ดูสิ มองเห็นไหมเอ่ยโคตรเทพเลขสามสิบ นี่นะครับ ดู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  สวยนะก็เหมือนก้นครกอะนะฮะ อ่ะองค์นี้เอาสามร้อยบาทแล้วกันนะ สวยๆอย่างนี้เอาสามร้อยบาทอ่ะทุกท่านปิดมา ท่านไหนจะรับองค์นี้ก็เอาสามร้อยนะครับสวยๆต่อไป องค์ที่สามนะเราจะแกะสี่องค์นะครับเหลือสิบองค์ สิบลุ้นให้ทุกท่านลุ้นกันนะ ลุ้นที่สามเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาให้ทุกท่านสะออนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้รายการที่สิบสองอย่าบอกนะว่าหน้าอกทองคำอีกแล้วครับโอ้โห ชีวิตนี้ตูมตามจะหมานทองคำหรืออย่างไรครับดูสิดูสิดูสิ เห็นหรือเปล่า ชัดเจนไหมจ๊ะ อ่าวางวางวางแป๊บนึง เดี๋ยวให้ท่านดู ชัดๆหน้าอกทองคำครับชัดเจนไหมฮะชัดเจนไหมฮะหน้าอกทองคำครับโอ้ยมือสั่นนะ <laughs> นะครับโอ้ยดูฮะ หน้าอกทองคำนะโอ้โห นี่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 เห็นไหม นี่นี่เดี๋ยวชี้ให้ดูนี่นี่ตรงนี้นะ มองเห็นเปล่านี่นี่ตรงนิ้วชี้นี่นะอกหน้าอกองค์พระนี่นะ เป็นทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกท่าน ดูสิ ดูสิ เลขสี่สามเมื่อกี้สี่สี่องค์นี้สี่สามต่อโค้ดเซอร์ไพรส์ชัดเจน นี่เห็นไหม เซอร์อะไรเนี่ยอ๋อ rare item นะโอ้เดี๋ยวแป๊บนึง อ่านไม่ออกแป๊บนึงนะขอยัดส่องหน่อยใช่ป่ะ rare item ใช่ไหมฮะ อ่าใช่ใช่ใช่ เลขสี่สาม ต่อโค้ด rare item นี่นะครับ มาซับภาษาปากีสเลยนะอ่ะ เปิดให้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันนะหน้าอกทองคำนะจ๊ะเจอองค์ที่สองแล้ว โอ้โหแม่นจริงๆนะ อ่ะเอาห้าร้อยบาทท่านไหนรับปิดมาโอเคนะครับ หน้าอกทองคำนะทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันทองคำบาทเท่าไหร่ หนึ่งอ่าหกหมื่นสี่พันบาทใช่ไหมฮะนะ ต่อไปนะองค์ต่อไปองค์ที่สี่องค์สุดท้าย อ่ะมาดูกัน องค์ที่สี่แต่นั้นแต่องค์สุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะ โอ้โอ้ อะไรเอ่ย รายการที่ ยี่สิบห้านะครับมวลสารผงลบ ขาวพุทธคุณนะครับตะกรุดทองหกดอกนะครับ พิเศษโค้ดหนึ่งหกแปดถ้าเป็นเลขหนึ่งหกแปดสร้างหนึ่งองค์มาดูซิเลขอะไรอย่าบอกนะว่าหนึ่งหกแปด โอ้ไม่ใช่ตอกโค้ดโคตรเทพเลขสองครับ โอ้ยถ้าหนึ่งหกแปดนี่ผมมีกรีดการ์ดเลยนะแต่ว่าแต่อีกรอบนะครับเนี่ย เลขสองครับ นี่ อู้สวยมากทุกท่านดูสิ เลขสองนะฮะ นี่ เอาแบ่งให้องค์นี้ เอาสามร้อยบาทเอาปิดไป เอาสามร้อยบาทปิดไปครับสามร้อยจะสามร้อยนะจ๊ะ เอาสามร้อยบาทนะจ๊ะนี่โอเคนะครับอ่ะโอเคนะครับทีนี้ขออนุญาตนะ เก็บไว้นะครับ ให้กับผู้มากบารมี รายการรุ่นนี้เหลือสิบลุ้นถ้าไม่มีใครลุ้นเดี๋ยวมาแกะให้ให้ดูทั้งหมดเลยถ้าไม่มีใครเอานะสิบลุ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต แปะหมายเลข number ลุ้นนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดี๋ยวครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้ว นะครับผมก็จะส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่งวันนี้วันที่สามพฤศจิกายน นะครับไม่เกินวันที่ หกพฤศจิกายนนะครับทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะครับหากเกินวันที่หกไปแล้ว นะท่านไหนยังไม่ได้รับก็แจ้งเข้ามานะครับผมจะได้ติดตามทวงถามพัสดุให้ท่านว่าพัสดุของท่านนะตกค้างอยู่ณที่แห่งหนตำบลใดนะครับอ่ะโอเคนะครับขออนุญาต นำพัสดุไปส่งให้วันนี้นะขณะนี้เวลาน่าจะบ่ายโมงแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ